ผักท่งหญ้าพี่น้องงามงามมื้อนี้ เอาว่าสิเก็บเอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปเลาะหาเห็ดมาก็บ่ทันออกดอกพี่น้อง ก็เลยสิมาพ้อผักนี่ล่ะ เบิ่งผักนี่เฮาก็งามงามพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยค่ะ มาดามแจ๋วก็เลยว่าสิเก็บเอาจักหน่อยเนาะ เอาพอไปผัดข้าวพี่น้องมื้อนี้ เอามาลุ้นบรรยากาศนำมาดามแจ๋วค่ะพี่น้อง งามงามคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไฮ่นาเหียเด้อ ขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะคะพี่น้อง นี่ขึ้นนำกอหญ้ากอยูงจั่งซี้พี่น้อง สวยอยู่ค่ะ ผักกำลังงามเนาะ เอามาเก็บนำกันพี่น้อง เบิ่ง เขาเจ้าบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้อง <laughs> มันขึ้นเอง ขึ้นเองเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างทางพี่น้อง ผู้บ่าวขับรถผ่านถามข่อยอยู่บ่ ผู้บ่าวอย่าแนมข่อยละ ข่อยเขิน เอาพี่น้องมาเก็บนำกันจ้ะ พี่น้องจ้ะ งามงามเบิ่ง ตัดจุบตัดจุบเอาเนาะ กำลังอ่อนๆ ขึ้นสวยๆเลยค่ะ เนาะค่ะ นี่ เก็บใบอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลย ผักคะน้าค่ะมัน ไปเลาะเก็บเห็ดมันบ่ได้ ก็เลยมาแวะเก็บผักคะน้านำทางพี่น้อง ทุ่งนาเหียเพิ่นคือเก่าค่ะ พุ้น ทุ่งนาเหียเข้าไปพุ้น หลายหลาย มีแต่หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเต็มหนึ่ง ผสมกับอันผักคะน้านี่ล่ะ มันขึ้นเอง เม็ดมันงอกลงพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เลยสิมาเก็บเอาจักกำเนาะ พอไปผัดพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ต้นเพิ่นก็งามๆ อ่อนๆ แนมจั่งซี้ก็คือจั่งคะน้าบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาต้นใหญ่เด้อค่ะ ต้นใหญ่มันแข็ง เอาต้นส่ำกินนี่พี่น้อง เบิ่ง งามงาม เห็ดก็บ่ทันเกิดพี่น้องเอ้ย ข่อยไปหาสองป่าสามป่าน่ะ ข่อยก็เลยต้องมาเก็บผักคะน้านี่ล่ะ มาให้พวกเจ้าเบิ่งมื้อนี้ โอ้ งามๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง เก็บเป็นกำๆไปเนาะ นำทุ่งหญ้าทุ่งใหญ่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไป มาดามแจ๋วก็ได้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง นี่ ผักคะน้าก็มีแต่อ่อนๆงามๆ เปิดเอานำทุ่งหญ้าเนาะค่ะ อ่อนๆอยู่ สวยๆเลยค่ะ กำลังกิน กำลังผัดแซ่บเพิ่นพี่น้อง นี่แต่กองามๆเลย กอจั่งซี้เลยค่ะ กำลังขึ้นยอดอ่อนๆงามๆเลย นี่ ขึ้นไปเต็มนำป่าหญ้านี่ บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะ นำภูเขาเล่ากา ลมว่อยๆ อากาศดีค่ะมื้อนี้ แดดออก เป็นตาเห็ดออกค่ะ ผมไปส่องเบิ่งป่าเห็ดมาแล้วบ่มีพี่น้อง ก็เลยแวะมาเบิ่งผักคะน้าเนาะ ต้นใหญ่นะพี่น้อง เบิ่งกอเพิ่น กองามๆ เลยค่ะ ใบสวยงามอีหลี เก็บเอาจักกำเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาบ่หลายค่ะ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้เป็นฝั่งเห็ดเด้นี่ แต่ว่านี่มันบ่ทันออก ป่าใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเห็ดผัดบ่ทันออกเนาะ มันก็เลยต้องแวะเข้า แวะข้ามทางมาเก็บผักคะน้า ไปผัดสู่พี่น้องเบิ่ง ผักคะน้าหรือผักกอนซ่าเกิดเองตามธรรมชาติพี่น้อง ขึ้นสลับกันไปกับหญ้าเต็มหนึ่งเนาะ จักหน่อยเขาเจ้าก็สิมาตัดเอาหญ้านี่ไปให้งัวให้ควายน่ะพี่น้อง ผักกะฮากมันก็ใช้เป็นปุ๋ยเนาะ เขาเจ้าบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอีกหน้าฤดูใบไม้ผลินี่เขาเจ้าสิเอาใส่ดอกคอนซ่านี่เฮ็ดน้ำมันพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็บ่มีผู้ใดกิน บ่มีผู้ใดเก็บนะพี่น้อง กำลังขึ้นอ่อนๆ งามๆ เบิ่งในตาสะออนเนาะ ข่อยสะออนเลยมาให้พวกเจ้าเบิ่งค่ะพี่น้อง เก็บบ่หวาดบ่ไหว งามอีหลี สุดลูกหูลูกตาพี่น้องจ้า เอา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ล่ะพี่น้องนี่งามอีหลีค่ะ พี่น้องจ๋า มาดามแจ๋วก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสไกลล่ะพี่น้อง เลาะๆ วนเวียนไปอยู่ที่ทำงาน แล้วก็เลาะไปหาเก็บเห็ด เก็บหามันบ่ได้ <laughs> ก็เลาะเบิ่งทุ่งผักมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะ บรรยากาศใกล้ๆ บ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีแฮงค่ะ เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วกับน้องนีน่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะ